นายกอนุทินชี้แจงประเด็นร้อน ทรัมป์ยืนยันไม่นำปฏิญญาภาษีเข้ามาในการเจรจากับไทย ในความพยายามที่ต้องการความชัดเจนของสถานการณ์การเจรจากับสหรัฐอเมริกาท่านอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีไทยได้โพสต์ข้อความล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ของตนวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยระบุว่านายกรัฐมนตรีอันวาร์ อิบราฮิมของมาเลเซีย ซึ่งเป็นประธาน ASEAN ด้วยได้โทรศัพท์มาหาท่านอนุทินอีกครั้งในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ในบทสนทนาที่น่าสนใจนี้ท่านอนุทินได้เผยว่าท่านอันวาร์ได้หารือกับนายโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ท่านอนุทินได้พูดคุยกับท่านอันวาร์ก่อนหน้านี้ และท่านอันวาร์ได้แจ้งว่าท่านทรัมป์ยอมรับว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม Humanitarian เดไมน์นิ่ง เป็นประเด็นสำคัญในข้อตกลงที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามร่วมกัน แต่นี่คือจุดที่สร้างความโกรธขึ้น ท่านอนุทินได้เผยว่าท่านทรัมป์ได้ยืนยันกับท่านอันวาร์ว่าสหรัฐ จะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทยเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยและสหรัฐ ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ นายกอนุทินได้ถามว่าสามารถโพสต์ข้อความนี้ได้หรือไม่และท่านอันวาร์ตอบว่าโพสต์เลย ท่านอนุทินกล่าวว่าจะโพสต์ข้อความนี้เพื่อแจ้งให้ประชาชนรับทราบและท่านอันวาร์ก็จะโพสต์ยืนยันในช่องทางการสื่อสารของตนเช่นกัน แต่ทำไมข้อความนี้ถึงสำคัญ ท่านอนุทินอธิบายว่าจดหมายจากผู้แทนการค้าสหรัฐ ซึ่งระบุเรื่องการหยุดเจรจากับไทยได้ถูกพิมพ์ขึ้นก่อนที่ท่านอนุทินจะได้โทรศัพท์กับท่านอันวาร์ ซึ่งเป็นการสื่อสารก่อนที่จะมีการยืนยันจากท่านทรัมป์ ดังนั้นข้อมูลที่ท่านอนุทินทราบจึงเป็นข้อมูลที่ปัจจุบันและเชื่อถือได้ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เพื่อมนุษยธรรม เป็นประเด็นที่สำคัญต่อการปกป้องชีวิต และความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงการที่ท่านทรัมป์ยอมรับความสำคัญของประเด็นนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการแก้ปัญหา และเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างสองประเทศ คุณคิดว่าการเจรจากับสหรัฐจะนำไปสู่ผลลัพธ์อะไร ความเห็นของคุณเกี่ยวกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยและสหรัฐจะนำไปสู่ผลกระทบอย่างไรต่อประเทศไทย อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย